วัดเชิงเขาอำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีค่ะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระมหาธาตุเจดีย์ปาวาทิโก พระพุทธรูปที่เราเห็นนี่ก็คือ หลวงพ่อแก้วประทานพรค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสวยสดงดงาม และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะ ประชาชนทั่วไปและสายมูต่างก็มาไหว้ขอพรกันที่วัดเชิงเขานี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางมาจังหวัดสระบุรีนะคะ ตรงถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดสระบุรีฝั่งตะวันตกนะคะ เราจะมองเห็นเจดีย์สีทองตระการตาอยู่บนภูเขาริมถนนค่ะ นั่นก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ปาวาทิโก หรือเราเรียกสั้นๆว่า วัดเชิงเขานั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็กำลังจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในวัดนะคะ ซึ่งคณะที่มาในวันนี้ก็เป็นคณะของอสม.ตำบลโนนยออำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินทางมาจากโคราชกันเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะมาไหว้สักการะขอพร
อันนี้คันที่สองใช่ไหม
หลวงพ่อแก้วประทานพร
ค่ะ
หลวงพ่อรวย
โอ้ มาเจอคนกันเอง
พระสังฆจาย แล้วก็ไหว้ขอพรจากศาลเจ้าพ่อห่มเขียว แล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของพระพุทธรูปหลวงพ่อรวยค่ะ ก็จะสลักเป็นต้นเสานะคะ สวยงามเลยค่ะ ข้างในนี้จะเป็นพระพุทธรูปของหลวงพ่อรวยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมาก็จะเจอจุดนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เราจะเดินขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์ปาสาทิโก ก็จะเป็นบันไดขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์ปาสาทิโกนี้นะคะ ก็จะสูงประมาณตึก 5 ชั้นนะคะ ตรงนี้ก็เพียงแค่บริเวณด้านหน้าที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นบันไดสูง ซึ่งเราเดินขึ้นไปนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยละค่ะ ซึ่งคณะที่เดินมาก็อ่อนแรงพอสมควรนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นบุญค่ะ ที่ได้มาวัดเชิงเขานี้นะคะ เพราะว่าทั้งบรรยากาศความร่มรื่น ความสวยสดงดงาม รู้สึกถึงความสบายใจความเย็นสบายเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีน้ำพุจำลองลงมานะคะ น้ำตกค่ะ ซึ่งก็สร้างบรรยากาศของความร่มรื่น ร่มเย็นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ถ่ายอีกสิคะนายกมาแล้วอะมา
ตกแต่งด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยนะคะ ไม้ประดับแล้วก็ไม้ยืนต้น ทำให้พื้นที่บริเวณตรงนี้ร่มรื่นร่มเย็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งก็ทำให้สบายตาสบายใจก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระแก้วประทานพรค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระแก้วประทานพรนะคะ เราก็จะต้องมาจุดตรงนี้ละค่ะก่อน นู่นค่ะที่เห็นนั่นคือพระบรมธาตุเจดีย์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายภาพกันช่วงบริเวณน้ำตกนี้กันเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะ แล้วก่อนที่จะขึ้นไปฝั่งซ้ายมือที่เราขึ้นบันไดไปนะคะ เราก็จะมาเจอกับศาลเจ้าพ่อห่มเขียว แล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนค่ะ ศาลของเจ้าพ่อห่มเขียวแล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยที่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของเจ้าพ่อห่มเขียวแล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนค่ะ คนส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อห่มเขียวกับเจ้าแม่แตงอ่อน โดยส่วนใหญ่จะนิยมขอโชคขอลาภหรือว่าขอในเรื่องให้สมหวังประสบความสำเร็จ บางคนก็มีความเชื่อว่าถ้าไม่อยากติดทหาร ก็มาไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อห่มเขียว แล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนนี่แหละค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวเองติดทหารค่ะ ถัดกันมาอีกก่อนที่จะไปไหว้พระแก้วประทานพรนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาไหว้พระสังกัจจายน์ค่ะ ไหว้สักการะบูชาพระสังกัจจายน์เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล ได้รับโชคลาภมีความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ค่ะ พระสังฆจายมีพุทธลักษณะอ้วนพุงยุ้ย มีความเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระสังกัจจายน์ย่อมเป็นผู้เป็นมหามงคลอุดมด้วยลาภยศความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นลิฟต์มาชั้น 5 นะคะ ที่พระมหาเจดีย์ปาสาทิโก ข้างบนนี้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ลมแรงหนาวเลยค่ะตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานกว้างเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระแก้วประทานพรนะคะ เราก็จะต้องมาตีระฆังกันก่อนค่ะ เป็นบริเวณลานกว้างเลยค่ะ เราสามารถที่จะไปชมวิวของเมืองสระบุรีได้ถึง 360 องศาเลยล่ะค่ะ เราก็ได้มาเจอมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ซึ่งแนะนำสิ่งต่างๆในวัดนี้ให้เราได้ฟังนะคะ แล้วยังบอกอีกด้วยว่าทางวัดได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานให้ประชาชนได้เข้าสักการะบูชากันด้วยค่ะ
อ๋อ
เจดีย์ที่สร้างขึ้นบนภูเขานี้นะคะ มีความสูงถึง 5 ชั้นเลยค่ะ ชั้นบนสุดเป็นยอดเจดีย์สีทอง ครอบด้วยพระพุทธรูป คือพระแก้วประทานพรค่ะ
ข้างบนเป็นพระสารีริก
ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีความสวยสดงดงามมากเลยค่ะ
กับอะไรนะ
มีการออกแบบที่สลับซับซ้อนงดงามตระการตา
ข้างในเป็นพระแก้วประทานพรน้องเขาเป็นมัคคุเทศก์
ท่านใดที่ผ่านมาจังหวัดสระบุรีนะคะ จะมองเห็นพระธาตุเจดีย์นี้ชัดเจนเลยค่ะ เป็นสีทองเหลืองอร่าม สร้างความน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่มาของหลวงแก้วประทานพรก็คือ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้วัดนี้นะคะ เห็นดวงแก้วลอยขึ้นจากภูเขา นอกจากวัดนี้จะมีเจดีย์แล้วนะคะ จึงได้มีการเชิญพระพุทธรูป อัญเชิญดวงแก้วดวงนี้มาประดิษฐานที่พระพุทธรูปนี้ และตั้งชื่อว่าหลวงพ่อแก้วปางประทานพรค่ะ ส่วนใหญ่ประชาชนแล้วก็สายมูทั้งหลายนะคะ ก็จะมาไหว้สักการะบูชาขอพรในเรื่องสุขภาพ โชคลาภ แล้วแต่ที่แต่ละคนจะอธิษฐานกันค่ะ ก็เป็นการเสริมเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ วัดพระธาตุเชิงเขา หรือมหาธาตุเจดีย์ปาวาทิโก ก็ได้รับทุนก่อสร้างเริ่มต้นจากหลวงพ่อรวยปาสาธิโก แห่งวัดตะโก จังหวัดอยุธยานั่นเองค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมาก ออกแบบได้ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ท่านใดที่เข้ามาในพระมหาธาตุเจดีย์นี้นะคะ ก็จะได้มาไหว้สักการะพระแก้วประทานพร ซึ่งมีความสวยสดงดงาม และเป็นพระพุทธรูปที่มีองค์ใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนต่างก็มาขอพร อยากให้ตัวเองสมหวังในสิ่งไหน ก็จะมาไหว้ขอพรกันที่นี่ละค่ะ เป็นพระธาตุเจดีย์สีทองเหลืองอร่าม ครอบพระพุทธรูปไว้ เป็นองค์พระที่มีขนาดใหญ่บนชุกชี ฐานเป็นกลีบบัวค่ะ ชั้นล่างลงมาใต้องค์พระประธานพรนี้นะคะ ก็จะมีถ้ำพระซึ่งจัดทำจำลองขึ้น แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ รูปปั้นพญานาค ประดับด้วยไฟแสงสีสวยงามมากเลยค่ะ ท่านใดที่ได้มาชมวัดเชิงเขานี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มที่สุดเลยค่ะ ได้ทั้งความสบายใจ ความสุข หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ บรรยากาศที่ร่มรื่น ร่มเย็น นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ แล้วคิดว่าจะมาแค่แป๊บเดียวนะคะ พอมาถึงแล้วต้องใช้เวลานานเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ละจุดที่เข้าไปดูนะคะ เราจะรู้สึกถึงความศรัทธา ความสวยสดงดงาม ก็เลยต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยล่ะค่ะ อย่างที่คณะนี้มานะคะ ก็ใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ค่ะ การที่เรามาไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุเจดีย์ พระแก้วประทานพรนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการเสริมกำลังใจ เป็นการเพิ่มกำลังใจค่ะ นอกจากจะเป็นการเสริมเพิ่มกำลังใจแล้วนะคะ ยังเชื่อกันว่าวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าหลายท่านที่มาที่นี่ แล้วเมื่อขอสิ่งใดในทางที่ดี ส่วนใหญ่แล้วจะสมปรารถนากันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดมีความประสงค์จะไปไหว้พระใหญ่ ไหว้พระมหาธาตุเจดีย์ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมาที่วัดนี้เลยค่ะ เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าเป็นบุญเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ